สวัสดีครับสาระพันคลิปถึงคิวของ Honda Sonic นะครับ ไฟแสงสว่างนะครับ จะสังเกตนะครับแผ่นชาร์จของ Sonic กับคลิปที่แล้วเวฟนะครับเวฟ125 125 หัวเถิก คาร์บูเรเตอร์นะครับเวฟ125คาร์บูเรเตอร์ ก็จะพัฒนาไป ด้วยการมีสายไฟเส้นเดียวนะครับ ที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์นะครับแต่โซนิค ขึ้นมาจากเครื่องยนต์2เส้นนะครับ อันนี้ เฉพาะไฟแสงสว่างนะครับ ไม่นับรวมสาย pulser coil นะครับต่างหากนะครับ อันนี้คือล้อแม่เหล็กนะครับ อันนี้แผ่นชาร์จนะครับ อันนี้สัญลักษณ์ย่อนะครับไฟหน้าไฟหรี่ท้ายไฟไม้ นะครับ สีสายช่วงนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะครับ แต่เดิมๆ Honda สีสายก็จะเปลี่ยนสี หลังจากผ่านสวิตช์สูงต่ำนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ เริ่มต้น ถ้าหลอดไฟไม่ติดนี่ไฟหน้าไม่ติดนี่นะครับ ธรรมชาติ ธรรมดาของช่างทั่วไปก็จะต้อง เปิดหน้ากากดูหลอดไฟก่อนนะครับ หลอดขาดไหมนะครับ กรณี หลอดก็ไม่ขาดนะครับ สายกราวดีไหม ถ้าออกแบบ หลอดไฟหน้ามีสองไส้นะครับไฟสูงกับไฟต่ำ ถ้าออกแบบลีๆแดงๆทั้งสองไส้ก็คือแสดงให้เห็นว่า สายกราวนะครับสายสีเขียวมีปัญหานะครับ สายกราวสายสีเขียวอาจจะขาดในนะครับมองภายนอกยังเห็นสายอยู่แต่ข้างในมันขาดก็มีดึงดูเบาๆนะครับ อันนี้คือวงจรเต็มนะจะได้เข้าใจนะครับ แล้วก็แก้ไข ปัญหาให้ตัวเอง ได้นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติดล้อแม่เหล็กก็จะหมุน
ไว้สีรถดีเอาเนี่ย
นะครับตัดผ่านขดลวดนะครับ
ลูกพัดเด้อ
สายไฟที่ขึ้นมาจากเครื่องยนต์ก็จะเป็น สายสีขาวนะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งหนึ่ง ครึ่งๆนะครับ
ลงพัดเห็นแล้วเด้อ
สายสีขาว กับสายสีเหลืองนะครับแบ่งกัน สายสีขาวก็คือเอาไปเข้าแผ่นชาร์จนะครับ สายสีเหลืองก็ไปที่แผ่นชาร์จ สายสีขาวนี้ก็คือ จะเข้าอีกช่องหนึ่งสีเหลืองอีกช่องหนึ่งของแผ่นชาร์จนะครับสีขาวก็จะแปลงนะครับแปลง เพราะว่าไฟที่ขึ้นมาใหม่ๆมันก็จะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ สายสีขาวนะครับ แปลงเสร็จออกเป็นแดงนะครับออกเป็นสายสีแดงนะครับ เพื่อที่จะไปชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับผ่านฟิวส์15 แอมป์ โซนิค15 แอมป์นะครับ มี2ตัวอยู่ท้ายเบาะนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะต่อขนานกันเอาไปใช้ในไฟสัญญาณต่างๆนะครับ อันนี้ไปชาร์จลงแบตผ่านฟิวส์15 แอมป์ ใส่ฟิวส์เยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวฟิวส์ขาดแบตไม่ชาร์จนะครับ ลง ground ครบวงจรชาร์จลงแบต สายสีเหลืองนะครับ ดูสายสีเหลืองนะครับเส้นนี้นะครับ มานี่ ลักษณะต่อสามแยกขนานนะครับต่อแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงไปที่สวิตช์แฮนด์ เพื่อจะจ่ายไป ที่หลอดไฟหน้านะครับไฟหรี่ ท้ายไฟเรือนไม้นะครับ ก็จะ ต่อเข้าแผ่นชาร์จ ต่อแบบนี้นะครับต่อขนาน นะครับทำไมต้องต่อแบบนี้ ก็คือแสดงว่าไฟที่มานี่เป็น AC นะครับกระแสสลับนะครับ ถ้ารอบเครื่องสูงเมื่อไหร่นะครับ ธรรมดาของไฟฟ้านะครับตรงไหนสะดวกลงกราวได้สะดวกก็จะวิ่งนะครับวิ่งเข้าไปในแผ่นชาร์จ รอบเครื่องสูงๆนะครับไฟออกมาเยอะนะครับ ธรรมดาของอัลเทอร์เนเตอร์ยิ่งรอบสูงเท่าไหร่ไฟก็จะออกมาเยอะนะครับ ก็จะตัดวิ่งเข้าไปแล้วก็ลง ground เขียวนี้นะครับออกเส้นสีเขียวนี้ นะครับเพื่อรักษา ระดับไฟไม่เกิน 13.5 14 โวลต์ ที่หลอดทนได้นะครับหลอดไฟหน้าทนได้นะครับ เหมือนกันนะครับแผ่นชาร์จ สีขาวหากรอบสูงๆนะครับมันจะเกิดการ overcharge นะครับ จะออกแดงมากเกินไปนะครับก็จะตัดวงข้างในเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตัดลง ground เหมือนกันนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดการ overcharge แบบ ตัวนี้สำคัญนะครับ ทำมาแบบ ออกแบบวงจรมาแบบพอเหมาะพอดีนะครับ ก็ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ ก็ออกแบบมาก็พัฒนาไปเรื่อยนะครับแต่ละค่ายแต่ละรุ่นก็คล้ายๆกันนะครับไม่แตกต่างแต่ว่าใครจะ แม่นยำ รักษาไฟที่ออกมาสายสีแดงนะครับ แล้วก็รักษาหลอดไฟได้ดีกว่ากันนะครับ อาการของแผ่นชาร์จเสียนะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนนะครับ มีคลิปที่วัดให้ดูนะครับ ก็ไม่ต้องวัดก็ได้นะครับ ถ้าหากว่ามั่นใจว่าซื้อมาถูกรุ่นนะครับ ซื้อมาถูกรุ่น เสียบได้เลยนะครับ มันก็จะออกอาการนะครับ ถ้าซื้อมาไม่ถูกรุ่นตำแหน่งนะครับตำแหน่งสายต่างๆมันจะไม่ตรงนะครับ ถ้ามั่นใจว่าถูกรุ่นเสียบได้เลยนะครับ แผ่นชาร์จเสียอาการก็คือ หลอดไฟหน้าขาดบ่อยนะครับไฟไหม้ขาดไฟหรี่ขาดอะไรเงี้ยเปลี่ยน เพิ่งจะเปลี่ยนไป 2-3 วันขาดอย่างนี้นะครับ หรือ เวลา สตาร์ทเครื่องยนต์แล้ว บิดรอบเพิ่มรอบเครื่องนะครับ ไฟหน้าวูบนะครับตัดกาวตัดลงกาวเยอะเกินนะครับลักษณะนี้ เป็นข้อผิดพลาด วงจรภายในของแผ่นชาร์จนะครับ นั่นคือ2อาการที่ เจอแล้วก็เปลี่ยนนะครับหรือ อีกอาการหนึ่งก็คือ ไฟแบตเตอรี่ไม่ชาร์จนะครับ ก็คงจะไม่ต้องไปวัด ให้ เข้าใจยากนะครับวัดหาค่าความต้านทาน วัดหาอะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำให้ งงสับสนนะครับ ก็ดูอาการที่แสดงออกก็พอเปลี่ยนเลยนะครับราคาหลักร้อยนะครับ แต่ก็มีหลายบริษัทที่ผลิตออกมานะครับลองใช้ที่ค่ายอื่นนะครับที่ไม่ใช่แท้ติดรถ ก็ได้นะครับ ไฟไม่ชาร์จก็ดูฟิวส์ก่อนนะครับ15 แอมป์ เมื่อไฟหน้านะครับ เมื่อมาถึงสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายนะครับสวิตช์สูงต่ำนะครับ ยังไม่ติดอีกนะครับ ก็ ให้เช็คที่สวิตช์นะครับเป็นตะกันได้นะครับฉีดน้ำมันครอบจักรวาลกัดตะกันหน่อยนะครับ มาแล้วยังไม่ติดนะครับ ดูสายนะครับสายขาดไหมนะครับตามสายสีเหลืองตามลงไปเลยครับย้อนหลังลงไปเลย หลอดขาดบ่อย จุดนี้ วัดความต้านทานได้นะครับขาดไม่ขาด ตามไปถึงขดลวดเลยที่ขึ้นมาจากต้นทางนะครับ ว่ามีไฟขึ้นมาหรือเปล่าไม่มีไฟขึ้นมาทั้งขาวทั้งเหลืองนี่ก็คือ ตะกั่วบัตรกรีนะครับภายในมีปัญหาแต่ไม่เคยเจอนะครับ ก็คงจะทำมาดีแล้วนะครับ QC ของบริษัท Honda ก็คงตรวจเช็ค ดีแล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องตะกั่วหลุดตะกั่วหลวมนะครับ หรืออาการหนักฟินคอยไหมนะครับ ก็ยังไม่เคยเจอแต่เป็นไปได้นะครับ ก็ไล่ย้อนกลับไปนะครับวิธีการนะครับ ดูกราวหลอดติดทั้งสูงทั้งต่ำเลยเนี่ย ลีลีนะครับไม่สว่างนะครับ ก็คือกราวขาดกราวขาดในสายขาดในกราวไม่พอนะครับ เช็คดีแล้วกราวพอนะครับ หลอดยัง ไม่ติดนะครับก็มาเช็คสวิตช์นะครับ ไล่ย้อนกลับไปนะครับ แบบนี้นะครับ หลายๆคลิปที่เป็นวงจร แสงสว่างก็ เป็นแบบนี้สมัยก่อนไม่มีแผ่นชาร์จนะครับสมัยก่อน รุ่น ตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับ GTO พวกคาวา GTO Honda C 50 C 70 C 700 C 900นะครับ ก็จะใช้ หลักการคล้ายๆกันนะครับแต่ใช้ตัวต้านทานต่อขนานนะครับ ตัวต้านทานขนาด1โอห์มนะครับ ต่อขนานก็ช่วยให้ไฟ ไม่ขาดนะครับและก็ ใส่แบตเตอรี่นะครับสมัยก่อนแบตเตอรี่ไม่มีหลอดไฟหน้าขาดบ่อยอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้สมัยใหม่นะครับ ซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วเวฟ 125R นะครับ ก็ จะมีไฟขึ้นมาสายสีขาวเส้นเดียวแล้วก็มาแบ่งในแผ่นชาร์จนะครับ เพราะนั้นแล้วแผ่นชาร์จจะดัดแปลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าขดลวดฟินคอย การต่อสายขึ้นมาอาจจะไม่เหมือนกัน อาจจะดัดแปลงได้นิดหน่อยนะครับถ้าตำแหน่งสีสายนะครับ ช่องสี่ช่องนี้นะครับ ตรงกันนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องยากที่เราจะหารถ2คันมาเปรียบเทียบนะครับ ในวงจรมองเห็นอย่างนี้แต่ว่าตำแหน่งมัน ถ้ามีการบันทึกก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งบันทึก2รุ่นนะครับ ก็จะรู้ตำแหน่งเวลา ท่านที่เปิดร้านนะครับก็ต้องมีการบันทึก เก็บไว้นะครับว่าช่องนี้บนซ้าย สีอะไรไฟอะไรเข้ามาอย่างนี้นะครับ เข้าใจสีสายไฟทั้ง4เส้นนี้นะครับ ก็จะง่ายนะครับ น่าจะเป็น ประโยชน์เป็นแนวทางนะครับสำหรับ ความรู้เล็กๆน้อยๆจาก สาระพันคลิปนะครับขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Honda นะครับเอกสารตัวนี้ได้มา นานแล้วนะครับ20 กว่าปีนะครับ พบกันใหม่วงจรแสงสว่างรุ่นค่ายอื่นมั่งนะครับ หากมีปัญหาเกี่ยวกับโซนิคที่จะคอมเมนต์มานะครับ วงจรอื่นนะครับวงจรจุดระเบิดก็จำได้ว่าลงไปแล้วนะครับก็ยังคลิปมันเยอะนะครับก็เปิด playlist เอานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ